ได้ไหม
ไหนราคาใหม่
ปรับราคาให้หรอ
อุ้ยหนูได้279 นะ
ได้แค่ 50ใบเท่านั้น
เฮ้ยอะไรอะ279 บาท
ไม่เขาซับคูปองมาครับ
50 คน 50 คูปอง 50 คน50 คน
ไม่พี่ยืนเลยอะ
50 คน
อ่ะแล้วต่อเวลา
เขาซับคูปองมาเหลือ
50 คนนะพี่พีท
279 นะเท่าไหร่นะ
50 คน
ได้
50 คน
50ออเดอร์เท่านั้นนะครับกดได้เลยนะราคา
ใช่
เดี๋ยวนี้เลยค่
นี้นะ
หญิงเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่ฉันได้279ฉันก็ได้ 279
ะ เหลือ 279 ฉัน 279ค่ะ
ใช่ 50 คน
อุ้ยราคาดีมาก
ใครได้279คือดีเซ่ซับคูปองหลังบ้านให้เพิ่ม
ไม่รักค่ะไม่รัก
ขอบคุณดีเซ่ค่ะ
50 คน อีหญิงได้256ใครได้ต่ำกว่า329ตอนนี้รีบกดเลยค่ะพี่พีท
เอาเลยค่ะอุ้ยหมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วไว
หมดแล้ว
ไวมาก
มาก คิวต้องบอกด้วย
อุ้ยมาอีกแล้ว
ต้องบอกว่าอย่าลืมจ่ายเงินนะคะเพราะว่าคนอื่นเสียสิทธิ์เพราะบาง
ใช่
ใช่
ต้องจ่ายเงินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพอคูปอง
คนเขาแค่กดใส่ตะกร้าไว้
มันไม่ได้ใช้อ่ะ
ไม่
ใช่
ราคามันก็เด้งอยู่ดี
สองเริ่มแล้ว
แต่ 329
ครับ
ปีชดา
ก็ถูกมากแล้วถูกกว่าเดือนปีถูกกว่าเดือนที่แล้วเยอะ
ไม่ชุดสองเริ่มแล้ว
ต้องรีบตะครุบนะเพราะบางทีมันมีหลุดนะคะเมื่อสักครู่นี้มีหลุดมาด้วย
ชุดสองเริ่มแล้ว
ใครอยากให้วนแป้งตลับใหญ่ขอ
ตายแล้ว
1.5M ค่ะ
เอาแล้ว
เป็ด
ท้ายไหลวนให้แค่1ถึง 1.5 เนาะ
เป็ดหันมาก่อนใส่แว่นก่อน
นิ้วจะล็อก
ทุกคน
ไม่ แป้งใหญ่
ค่ะ
ซับคูปองให้ลูกค้าด้วย
ใช่เดี๋ยวซับให้ด้วย
เอา
อ่ะเดี๋ยวซับให้ด้วยเอาดิ
มันลดอยู่แล้ว
แรงมาก
แต่ 1.5M แลกกัน
ไม่ต้อง
เออ
ถึง
โอ้ยถึงหน่อยพี่ ขอคูปองเขาใจก็ไม่ให้เขา
โอ้ย ดูเสียงแต่อยากได้แป้ง
ขอให้หน่อยคุณแม่เปิดการมองเห็น
แต่ว่า อีก1 นาทีนะครับอีก1 นาทีนะ
คูปองไวมาก
ตัวรองพื้นหลอดเราจะเอาลงแล้วนะครับเราจะเอาลงแล้วนะ อีก1 นาทีเท่านั้น เมื่อกี้ใครกดคูปองได้50ตะกร้าที่ได้ส่วนลดอ่ะ จ่ายเงินให้หน่อยนะมันแย่งสิทธิ์คนอื่นครับถ้าไม่เอาช่วยกดยกเลิกหน่อยนะ
3ขวด
สิ่งที่ดีที่สุดต่อไปอันนี้ค่ะ
ต้นเดี๋ยวเราซับไอ้นี่
ควรจะชอบ
อ๋อได้
cleansing ซับเหลือ350
ดีใจแทน
อุ้ยเป็ด
279ลิปใช้ดีมากค่ะลิปตอนนี้ไอคิวเปิดตะกร้าให้ตลอดเลยเพราะว่าแบบมันถูกจริงๆบอกคุณเมย์ไม่ชดไม่เอาออก
ซับ50 บาท
อู้
100 ใบ
เอาแล้ว
50 ออเดอร์ก่อนนะแล้วค่อยซับ
อุ้ยทีมหลังบ้านแบบกระซิบกันใหญ่เลยค่ะ
1.5 ใจนะเดี๋ยวจะให้โปรรองพื้น1 แถม1เนี่ยช่วยกันกดอยู่เหมือนกัน
cleansing
ไม่เพราะว่าคนดูชอบพี่บุ๋มมาดูเพลินชอบไม่กด
ดูเป็ด
แป้งใหญ่มาแน่ๆใจเย็นๆนะครับคนที่รออยู่รอ
โอ้
พี่พีทหมดเวลาแล้วอ่ะ
นิดนึง เอาหมดเวลาแล้วลงเลยครับ
ขอโทรศัพท์หน่อย
ฮะ
ตั้งนับถอยหลังไว้เอาลงแล้วนะ
ทุกคนก่อนที่เราจะไปแป้งใหญ่ให้เนาะในขณะที่ทุกคนกดใจให้ตอนนี้ 1.1 แล้ว
ค่ะ
1.1 แล้ว เราเอา cleansing ที่ทุกคนขอก่อน
โอ้ย
โคตรจะใช้ดี
ปกติ ใช่ใช้ดีจริงอันเนี้ย
ซิ่งพีพี
ปกติ1ขวด199เนาะ
วันนี้เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะวันนั้นจัดโปร199แต่ปกติเราขาย290อันนี้จริงๆ
อันนี้ราคาจริงไม่ใช่ราคา mock up นะ
จริงจริงหรือเปล่า
290จริงๆค่ะแล้ววันนั้นจัดโปรให้199
ปกติ199
เฮ้ยรู้ได้ไง
ปกติไปแล้ว
ปกติ 199
โอเค
เดี๋ยวเอา flash sale ขึ้นให้
ค่ะ
ที่เป็นโปรของ cleansing แป้งใหญ่รอ
เขาพิมพ์แป้งใหญ่เต็มเลยแม่ขอใจก่อนอีก 400,000 เอง
ขอใจก่อน 400,000
ต่อจาก cleansing นะแป้งใหญ่เดี๋ยวทำคูปองให้ราคาดีสุดแล้วรีบกดกันนะครับ
ใช่เพราะเราบอกเราจะไม่วนก็แลกกันถ้า 1.5 ก็แปลว่าอยากได้จริงๆ
ไหน cleansing ราคาดีไหมตัวแฟตนะครับ
อ่ะพี่บุ๋มอธิบาย cleansing หน่อยได้ไหมคะนิดนึง
ตัว cleansing นะคะเขาจะเป็นตัวที่แบบว่ามี
ก่อนเปิด
micellar อยู่ในนี้เนอะแล้วก็ตัว cleansing อาจจะบอกว่า cleansing เขาอะใครใช้ก็คือค่อนข้างที่จะชอบมากนะเพราะว่าเนื่องด้วยว่าเวลาที่เราใช้แล้วเราเหมือนใช้แบบว่าแบรนด์ดังๆเลยอะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ต้องล้างออกก็ได้จริงๆแล้วอะเพราะว่ามันเหมือนมีความชุ่มชื้นอยู่ในผิวแล้วนะคะนะอันเนี้ยคิวใช้คิวมันเป็นเซตเดิมใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วมันเราจะเป็นคนที่แพ้ง่ายมากแต่ว่าพอคิวใช้
หายเลย
cleansing นี้แล้วอะ คือนางแพนน่าโอเคมาก นางไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วกลับไปใช้แบรนด์เดิมก็กลายเป็นว่าใช้ไม่ได้ละ
ใช่ เพราะว่าคนเป็น seb derm อ่ะเขาจะต้องให้มีความชุ่มชื้นอยู่บนใบหน้าเยอะแล้วดีเซ่ตัวเนี้ยเขาเคลมเลยว่าเช็ดหน้าปุ๊บแล้วหน้าไม่เอียดหน้าไม่แห้งคงความชุ่มชื้นอยู่บนผิวไม่ต้องไปล้างคือไม่ต้องรีบไปล้างหน้าก็ยังแบบ
ใช่ค่ะ อืม สามารถใช้ชีวิตต่อได้
ใช่มันดีจริง
ค่ะโดยหน้าไม่เอียดค่ะไม่แสบ
คือไม่เกินคำเคลมจริง อันเนี้ย
สะอาดพร้อมบำรุงค่ะ
ใช่อันเนี้ยไม่เกินคำเคลมเลยไม่ overclaim เลยลองใช้กันดูนะอ่ะพี่พีทเปิดโปรให้หน่อยค่ะ
ก็เรามีโปร flash sale นะเดี๋ยวขึ้นให้เลยเพราะว่าตอนนี้ 1.1 แล้ว
อ่า
คือ 3ขวดในราคาหน้าตะกร้านะครับ
ค่ะ
399 บาท
ตกขวดละ133
นะ
บาทมาแล้วค่ะพี่พีท
ต้อง
เสียงทีมงานพร้อม
พร้อมค่ะ
มาแล้วค่ะ
ปกติ1ขวด199นะครับราคาโปรเขาอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ได้3ขวดเลย
cleansing ดีจริงเธอต้องเช็ดหน้านะต่อให้เธอไม่แต่งหน้าทากันแดดทาอะไรเราเจอมลภาวะเนาะ
ถูกต้อง
จริง
พี่พีทเร็ว
ฮะ
อะไรไม่ใช่อะไรวะอยู่ดีพูดเลยหัว
ลูกค้าเร็วลูกค้าเร็ว
จะพูดว่าลูกค้าเร็ว
ใช่ใช่
ไม่แต่จะบอกว่า cleansing อย่างหนึ่งที่โอเคมากคือมันไม่ขมนะเวลามัน
สลวน
อ่า
เข้าปากอ่ะมันบอกมันรสชาติโอเคอ่ะ
ใช่หาอันนี้เราขายอาหาร
รีวิวซิ่งเป็น
เป็ดเขาขอ
แล้วคะ
รสชาติแสบตาไหมคะคุณพีท
ดูหน้าน้องหน่อยลูกหื
อะไรนะครับ
แสบตาไหมคะ
ไม่ครับ
อืม
ดีมากจริงๆครับ
อุ้ย
cleansing ตอนนี้ก็มาใช้แล้วเพราะขวดมันพกพาง่ายด้วยขวดมันไซส์กำลังพอดีครับ
100 ml ค่ะ
1 ขวด100 ml นะแพ็กเกจ่
ใช
จิ้งสวยมาก
ใช่
กดได้นะใครจะเอาครับตัว cleansing ราคา flash sale นะตอนนี้
3 ขวด399จากปกติ1ขวดเท่าไหร่คะ
100
219 ค่ะ
219 บาท
ราคามันดีเกิน
ทุกคนอ่ะใครเคยใช้แล้วขอรีวิวจริงไม่เอาหน้ามา
บุษยาใช้แล้วเลิศ
ไม่เอาทีมงานสิ บุษยาชอบทำให้ดีเซ่ดูแย่นะ
แรงมาก
คุณคิวปอนเอง
ขอคนใช้งานจริงรีวิวหน่อยว่าชอบไหมสำหรับ cleansing water
มือเลยเก็บมือ
ของดีเซ่
ไม่ต้องแอบพิมพ์นะ
ไม่ต้องแอบพิมพ์นะ เราเปิดตัวที่แรกที่พี่พีกับพี่บุ๋มไปไลฟ์ที่คอนโดพี่บุ๋มวันนั้นเนาะใช่ไหม
ใช่
เคยใช้แล้วค่ะใช้ดีจริง เห็นไหมล่ะ
ทุกคนโปร flash sale ไม่ได้ขึ้นให้ตลอดนะ
อ่ะพี่พีจับเวลา
ใครจะเอาอันไหนคือกดได้เลยนะครับ
นี่ท่านอาศัยอยู่ที่ต้นไม้ต้นไหนเจ้าคะ
cleansing ให้ถึง3 ทุ่มเท่าไหร่ดีคะพี่พี
cleansing
เป็ดเรียกลูกค้า
ให้อีก10 นาทีอ่ะ cleansing ใครจะเอา10 นาที
3:44 ค่ะ
3:44
ระหว่างนี้อย่าลืมเคาะใจถ้าเกิดอยากได้แป้ง1แถม1กลับมาแล้วคูปองซับให้ถูกกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ท่านอาศัยอยู่ที่
อย่า
ต้นไม้ต้นไหน
20 อันอะไรอย่างนี้นะ
ทางนู้นเลยค่ะ
นี่ไงมาแล้วรีวิวมาแล้วค่ะ
cleansing ดีอร่อยวัน
ใช่มันจะหวานหวาน
ใช่มันจะหวานหวานจริงๆครับ
อร่อยหกค่ะ
ใช้ดีมากหมดไปแล้ว6 ขวด
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยได้โปรแบบ10 ขวดไปแน่เลย
อ๋อใช่อ๋อรอบที่แล้วพี่คิวก็กดไป10 ขวดไง
ใช่ใช่พี่เลขากดไป10 ขวดจำได้ไหม
พี่โทรหาพี่คิวสิ
ให้มากดเหรอ
ไม่ว่าเขาจะให้รีวิวหน่อยเขาใช้ยังเหรอ
เปิดกล่องหรือยัง
แล้วตัวโลเขากดยกเลิกนะ
อุ้ยตาย
ไม่เขาถ่ายลงในด้อมอยู่ว่ามาส่งแล้วแล้วบอกว่าอย่าจัดบ่อยนะครับ
ใช่ใช่เขาให้แฟนไปเขาให้แฟน
เขาให้แฟนไป
ใช่
เพื่อนพี่พีชยังใช้เลยนะทุกคน
จริงเขาเรียกเขากดไป10 ขวดนะครับเขาเรียกมีโปร10 ขวดคราวนี้เขาให้โปร3 ขวด
แต่ราคาเท่ากับ10 ขวดเลยนะ
แค่เป็ด
ใช่ไหมไม่ใช่หมายถึงว่าก็คือไม่ต้องกด10 ขวดก็ได้
อ๋อใช่ใช่ใช่
เขาหารเฉลี่ยมาแล้วเท่า
เท่ากันเลยแบบบางคนแบบอุ้ย10 ขวดมันเยอะไปหรือเปล่าอยากลองใช้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่โปร10 ขวดราคาเท่า3 ขวดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้โปร3 ขวดเท่ากับราคา10 ขวดอะไร
ได้349
349
อ่ะคูปองซับมาแล้วค่ะ
50นะ
50 บ้าน3 ขวด349
อุ้ย50 บ้าน ตอนนี้เหลือ349เท่านั้นลดไปอีก50 บาทนะครับเพราะว่าซับมาได้แค่50 บ้านนะอุ้ย ไม่ลูก
349ตกขวดเท่าไหร่อ่ะ
349ตก
อาหาร
110 กว่าบาทนะ
อุ้ยตาย
100
116
บาทปังไหน
ยังไม่หมด
เป็ดน่ารักค่ะ
น่ากดมากเลยราคาเนี้ย116 บาทอ่ะ
มาแล้ว
50 บ้าน
50 บ้านนะคะ
ยังอยู่
วิแป้ง1แถม1ได้เปิดได้เลยตอนนี้ 1.2M ละ 1.5 ล้าน
เตรียมได้เปิดแน่แป้งอ่ะก่อนไปอ่ะ
ที่ผมพูดให้หน่อยหนึ่งรอบขอ 1.5 จริง
อะไร
ดูเป็ดดิ
ขอใจ 1.5 ได้ใครอยากได้
ใจ 1.5 จะให้เปิดแป้ง1แถม1อีก1ครั้งนะคะฝากกดให้หน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
บุษยาจบกดคนเดียวก็อยู่แล้ว
ใช่หนูมี 20 นิ้ว
เกิน
พี่พีตอนนี้คูปองยังไม่หมดค่ะสำหรับโปรพี่พีย้ำอีกหนึ่งรอบ
ทุกคนครับตัว cleansing นะ
ค่ะ
ปกติราคา 199 นะ แล้วเราขายอะราคาหน้าตะกร้าวันนี้ flash sale อยู่ 3 ขวด 399 แต่ตอนนี้มีคูปองซับให้นะ แค่ 50 บ้าน เหลือแค่ 349 บาทนะ กดได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันถูกจ่ายตังค์ไปหมดแล้ว ราคามันจะเด้งกลับไป 399 เหมือนเดิมนะ
คนนี้ดีมากใช้ดีจริงค่ะ หนูขายอาหารอยู่หน้าเตาตลอดเวลา เจอหน้ามันเจอฝุ่นคือใช้เช็ดหน้าใช้ดีมากๆ confirm
ไม่ได้พิมพ์เองใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ใช้ดีจริงๆใช้ดีจริงๆครับ
บุษยาอีกแล้วเหรอ
ไม่ค่อยน่าเชื่อถือจริง
ระวังชื่อคนนี้ไว้นะคะ
ไปแล้วนะ
พี่ฮารุจากดีเซ่นี่
ไม่มีกันแดดวันนี้เขาถามว่าบอกเป็ดมองกล้องหน่อยเป็ด
ไม่
พี่จุ๋มเรียกชื่อเป็ดหน่อย
เป็ด
เชิญได้
เป็ดจ้า
เดี๋ยวผ่านไปอีก 3 วัน Official Announcement ประกาศอย่างเป็นทางการบุษยาพ้นสภาพการเป็นพนักงานแล้ว อะไรที่เกี่ยว
ไม่มีความ
เกี่ยวข้องอะไรกับดีเซ่หากไปหลอกลวงใคร
น่าสงสารเขานะเนี่ย
ใช้ดีค่ะกำลังจะหมดพอดี
โปรนี้ยังได้นะครับ
cleansing ใช้ดีมากนะ
แต่ใช้ดีมาก
ไอคิวชอบมาก
ชอบมากชอบมาก
เนี่ยไปเกาหลีง่ายๆเลยจบ
ปล้นเขาทุกวัน
เนาะพี่จุ๋มเนาะ
ใช่กำลังดี
ไม่เคยซื้อเองเลยรู้ป่ะขโมย
หายไปไหนขวดหนึ่งวะ
กดอีกเหรอ
ไม่กดวันนี้เอามาเท่าไหร่ก็เอาหมด
ใต้คอมครับ
ฉันเก็บเข้าไปแล้วเดี๋ยวเอาไปเกาหลี
เออ
จบ
กลัวคิวจุ๊บ
จะสงสารใครก่อนดี เป็ด
โปรแป้งใหญ่ถ้าจะให้วนอีกรอบขอ 1.5 ล้านนะทุกทีมงานทุกคนก็ไม่ได้นั่งนิ่งนะเคาะพี่พีดูดิพี่พีนั่งรัวนิ้ว
เปลี่ยนแมวนี้เป็นแมวสามสีได้ไหมคะ
อยู่เหมือนกันเคาะ
เราขอช่วยกันนะ ทุกคนขอหน่อย
หน้าแป้งนี่เปลี่ยนจากแมวดำเป็นแมวสามสีได้ไหมคะ
เพราะวันนี้หลายช่องเขาแข่งกันไลฟ์เราก็
เหลือประมาณอีก10บ้านนะ cleansing 349
อ่ะ
cleansing ราคานี้ 10 บ้านสุดท้ายนะครับ
ตกขวดเท่าไหร่
บ้านสุดท้ายตกขวดละ 116 บาท
116 บาท
นี่ไง
จากปกติ1ขวด219 บาท
ค่ะ
พี่อ่านคอมเมนต์คุณมะขามแก้วและอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
กำลังกดจ่ายเงินแต่ของในตะกร้าค่ะ
อ๋อกำลังกดจ่ายเงินพอเราปิดโปรอ่ะ
ใช่
แล้วไม่จ่ายอ่ะมันจะเด้งออกใช่ครับ
ใช่
ต้องรีบจ่าย
แต่เดี๋ยวเปิดให้ใหม่นะแม่ 1.5 ล้านนะ
ไอ้ยังหนูช่วยเคาะ2 ล้านแล้วเร็วไอ้ล้านสองอะ
ทุกคนอันนี้ได้อีกแค่ 10 บ้านนะ cleansing ราคา 349 เนี่ย ใครจะเอากดได้เลยนะครับ
พี่คิวเปิดโปร
เขาถามว่าเป็ดใช้แป้งตัวอะไร
เดี๋ยวเปิดโปร199ทิ้งไว้ให้เนาะมาแม่มา เดี๋ยวหนูเปิดโปร199ที่แม่จ่ายเงินไม่ทันทิ้งไว้ให้นะ ทางแบรนด์อนุญาตแล้ว
พี่เป็ดพี่เป็ดงอนเหรอ เป็ดงอนหรือเปล่า
cleansing ใช้ดีมากเธอเธอกดเถอะ
มันหลับอะไรหน้ากล้อง
รับรองว่าจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนเลยเหมือนตายรังเลยอ่ะ
เป็ดใช้แป้งเบอร์อะไรคะลูก
ดูรอยยิ้ม
ฮะ
1 กับ 3รวมกัน
1 2 3เลยค่ะ
ไม่หนูแค่แป้งมันจุด แล้วมันจ้าไหม
ปิดง่วง
เทวดาเป็ด
รองพื้นหลอดหนึ่งแถมหนึ่งไปยังคะ
ไปแล้วครับ แต่ว่า
หน้าไม่จอยเลยนะเป็ดอะแปลก
รอเดี๋ยวตอนเนี้ยคือทางแบรนด์ก็กำลังทำการบ้านให้เนาะก็คือกำลังจะทำคูปองซับให้ด้วยครับ
หรือเปล่าหรอ
ใช่
หน้าคุณ
คือคนที่ยังอยู่กับเราที่อยู่มาแล้วชั่วโมงหนึ่ง
ถูกแบบพี่
ต้องได้โปรที่ดีจริง ๆ นะ ตอนนี้ทุกคนก็รอเหมือนกัน คือเรากดหัวใจไปก่อน เดี๋ยวพอขึ้นปุ๊บราคาต้องดีมาก
รอกดแป้งค่ะ จะรีบไปเก็บผ้าฝนกระหน่ำค่ะ
ได้หรอ
นี่ไงไม่ได้พี่เมย์พี่
ตลกอ่ะไม่ใช่ตลกอ่ะฝน
ๆได้242 324เอง
อุ้ยไฮโซมาก324
ๆ จะบอกว่าตอนนี้349อ่ะครับ น่าจะได้อีกไม่ถึง 10 บ้านแล้ว กดจ่ายเงินได้นะตัว cleansing อ่ะราคาดีมากนะครับ จริง
เป็ด
เสือมีเกือบ5 6ตลับได้
เป็ด
ค่ะ
ไม่หันทางนี้เลยเป็นไรอ่ะ
พี่แอมขอ
6ตลับแล้วเสืออยู่ในกระเป๋า
ไม่หันทางนี้เลยเหรอ
แต่งจริงเขามี
ช่างแต่งหน้าใช้ทุกคนจะถามว่าซื้อไหมปน
เหมือนพี่จุ๊บไง
มีเสือ
มีเป็น10ไอพี่จุ๊บอะ
มีแต่แป้งดีเซ่ตอนนี้
1.3 ล้านใจแล้วเลิศ
ๆ เป็ด
พลังเรา
ไม่ใช่แล้วมานี่เลย
สงสารปอนใช่ไหม
อยู่ที่เดิม
วีโซ่วีโซ่
จะบอกทุกคนว่า
ฟองน้ำ
มีไหมคะ มีนะคะฟองน้ำ
ฟองน้ำอยู่ในตะกร้าหลักเลยค่ะ 90
ไข่แพง
90 100 บาท
ทวนตะกร้า
100ทั่วตะกร้าที่ 8 นะคะ กดได้เลยปกติลองคือฟองน้ำอัน199
ใช่
ถ้าจำไม่ผิด
ราคาขายจริง
ราคาขายจริงคือ199
ตัว3ขวดอะครับ ตัว3ขวดอะ349เนี่ยใกล้หมดแล้วนะ ใกล้หมดแล้วจริงๆนะครับ เพราะว่าเลขมันขึ้นมันมีคนจ่ายเงินมาเรื่อยๆเขาให้แค่50 บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็ดไม่ไหว
เป็ดช่วยกันทำมาหากินก่อน
เป็ดตีมอะไรคะ
ดูเป็ดดิ
มีภาระค่ะวันนี้เหนียวจะลาก
ดูนั่ง
คนจะอ่อมนะ
ดูนั่งพี่จุ๋มดูดิ
cleansing ดีมาก ไม่ออกไม่ออกทุกคนกดนะ 1.5 ล้านใจจะวนแป้ง
โทษนะเป็ด
ค่ะ
ระหว่างรอ 1.5 ไปอายไลเนอร์ไหมมีโปรดี
อ่ะไป
มีโปรดีเหรอ
ใช่
ไม่
พี่นนท์
เราให้ cleansing เราจับเวลาอยู่ เดี๋ยวรอหมดเวลา อ่ะเราพูดไอไลเนอร์รอก่อนเลยระหว่างนี้พี่
อีก2 นาทีนะคะ
เดี๋ยวนะเราจะบอกว่าจริงๆอ่ะในตะกร้าที่ไม่ได้เป็น flash sale อ่ะราคา